เสื้อยืดตัวนี้ล่ะ
เสื้อตัวนี้ผมสั่งทำเป็นพิเศษ ผมบอกคุณเลยนะเปิดเรียนวันแรกต้องใส่เสื้อตัวนี้บอกให้ทุกคนรู้ว่าคุณมีเจ้าของเป็นผู้หญิงของอินซือเฉิน
ฮะ
ผมเชื่อว่าบนโลกนี้มีไม่กี่คนหรอกที่กล้ามาแย่งผู้หญิงผมนะ
อืม งั้นชุดพวกนั้นทำไมคุณโยนออกมาแล้วล่ะ
ชุดพวกนี้เหรอ โป๊ขนาดนี้สวยขนาดนี้ ผมไม่อนุญาตให้คุณใส่ให้ใครดู
อืม
คุณจะไปเรียนนะคุณใส่เสื้อยืดกางเกงยีนก็พอแล้วนี่ทำไมต้องใส่กระโปรงด้วย
ซือเฉิน ฉันไปเรียนแลกเปลี่ยนความรู้นะเสื้อผ้าพวกนั้นน่ะฉันเป็นคนออกแบบเองฉันต้องพกผลงานของฉันไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนบ้างสิ
ก็จัดเองไปเลยสิครับ
ซือเฉิน เฮ้ยฉันว่าเสื้อยืดตัวนี้สวยมากเลย แต่ฉันใส่ตอนเปิดเรียนวันแรกไม่ได้ฉันรับปากว่าต่อไปจะใส่ให้คุณดูสักครั้งโอเคไหม เฮ้ย เห็นแก่ที่วันนี้คุณทำตัวดีช่วยฉันจัดกระเป๋า ฉันมีรางวัลให้คุณสักหน่อย
ตื่นเช้าจัง
อินซือเฉินคุณรับปากฉันนะต้อง happy ทุกวัน ตั้งใจทำงาน ฉันเห็นคุณหลับสนิทก็เลยไม่ปลุกคุณดีกว่าอีก3 เดือนเจอกัน กูซีซี
แม่ส่งครับ
อ๋อประธานอิน
เห็นซีซีไหมครับ
คุณนายออกไปตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
เขาไม่ได้บอกหรอว่าไปไหน
ไม่ได้บอกค่ะแต่ว่าตอนที่เขาออกไปเขากระเป๋าเดินทางไปด้วย
กำลังต่อสายซีซี ซีซี
แล้วกู้ซีซีล่ะ
ขึ้นเครื่องไปแล้ว คุณมองฉันทำไมอ่ะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆ
กู้ซีซี ออกมาเถอะ กู้ซีซี ผมยอมแล้ว ผมตัดใจให้คุณไปไม่ได้ผมยอมแพ้ กู้ซีซีคุณออกมา กู้ซีซีคุณออกมา
น้าคะนี่เป็นของบำรุงที่หนูตั้งใจเลือกมาให้คุณน้าเลยนะคะดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
รสชาติก็พอได้ อ๋อจริงสิได้ยินว่าคุณกู้เป็นคนเจียงเป่ยเหรอ
ใช่ค่ะฉันอยู่เจียงเป่ยตั้งแต่เล็กจนโต
อ๋อ งั้นเธอทำงานอะไรล่ะ
หนูเรียนสาขาออกแบบมาค่ะ ตอนนี้เปิดร้านเสื้อผ้าแบรนด์ของตัวเองกับเพื่อนค่ะ
ครั้งนี้ไวเมาได้เป็นสิทธิ์ตัวแทนจำหน่ายเพียงเจ้าเดียวจากอเล็กซ์ก็เป็นเพราะว่าได้ซีซีนี่แหละครับคุณอเล็กซ์เองก็ชื่นชมเขามาก และยังกำชับให้เขามาเป็นผู้รับผิดชอบหลักของแบรนด์สินค้าในไวมอล
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ หลักๆก็เป็นเพราะซือเฉินเขาเก่ง อาจเป็นเพราะฉันเรียนดีไซเนอร์มาเหมือนกันก็เลยพอจะสื่อสารกับคุณอเล็กซ์ได้บ้าง ก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นค่ะ
อ๋อ กินสิ
อืม อืม
คุณย่ากินเถอะนะครับ
อืมกินกินไหนลองชิมที่ซีซีทำดูหน่อย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ซื่อเฉินไม่กินหวยซัวมาตั้งแต่เด็กๆเธอไม่รู้เรื่องนี้เหรอพวกเธอแต่งงานกันมาตั้งนานแล้วก็ควรจะเข้าใจกันใส่ใจกันสิเรื่องเล็กแค่นี้ยังไม่รู้จะให้ฉันวางใจได้ยังไง
แม่ครับ ซีซีเขาเอาหวยซัวนี้ไปปรุงใหม่ ให้อร่อยขึ้นนะครับ
ใช่ แม่หนูซีซีน่ะทั้งละเอียดและใส่ใจเขาปฏิบัติกับซือเฉินไม่ได้ด้อยไปกว่าคนเป็นแม่อย่างเธอเลยนะ <laughs> มัวแต่คุยกับข้าวเย็นหมดแล้วเอารีบกินข้าวกันเถอะมา <laughs> มา มาเถอะลองชิมดูนะ
เป็นอะไรไป
คุณว่าเมื่อตอนมื้อค่ำฉันทำอาหารออกมาไม่ดีพอหรือเปล่า
คุณน่ะทำได้ดีมากแล้ว แม่ผมงงไปหมดเลย รับมือแทบไม่ทันคุณไม่เห็นเหรอ
แต่ว่าฉันยังอยากจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้อีกหน่อย ที่จริงฉันมีไอเดียเล็กๆในใจแล้วแต่ไม่รู้ว่า มันจะได้ผลหรือเปล่า
คุณสบายใจเถอะนะ ต่อให้แม่ผมจะกินคุณเข้าไปก็ยังมีผมขวางอยู่
อืม น่ารักที่สุดเลย
คิดดูนะ ผมเป็นลูกชายท่าน ผมชอบคุณ ยังไงท่านก็ต้องค่อยๆยอมรับคุณ
อืม
ผมรู้ว่าคุณอยู่ที่บ้านแล้วไม่ค่อยชิน เอางี้ พรุ่งนี้เราออกไปเดทกันข้างนอกดีไหม ทุกอย่าง ผมจัดการเอง คุณ รับผิดชอบเป็นคนสวยๆมาปรากฏตัวตามเวลาก็พอแล้ว ให้โอกาสหน่อยนะคุณนายอิน
งั้นเพื่อไม่ให้คุณลำบาก ยอมรับปากคุณก็ได้
พอพูดถึงลูกชาย ผมว่าพวกเรามีลูกชายสักคนเป็นไง
อืม
ลูกสาวผมก็ชอบเหมือนกันนะ
ไปไกลๆเลย
คุณน้าคะนี่เป็นของบำรุงที่หนูตั้งใจเลือกมาให้คุณน้าเลยนะคะดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ ซีเวยเธอมีน้ำใจจริงๆก่อนหน้านี้คุณน้าไปพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายที่ต่างประเทศมาดีขึ้นไหมคะไม่เร็วขนาด
เสื้อยืดตัวนี้ล่ะ
เสื้อตัวนี้ผมสั่งทำเป็นพิเศษ ผมบอกคุณเลยนะเปิดเรียนวันแรกต้องใส่เสื้อตัวนี้บอกให้ทุกคนรู้ว่าคุณมีเจ้าของเป็นผู้หญิงของอินซือเฉิน
ฮะ
ผมเชื่อว่าบนโลกนี้มีไม่กี่คนหรอกที่กล้ามาแย่งผู้หญิงผมนะ
อืม งั้นชุดพวกนั้นทำไมคุณโยนออกมาแล้วล่ะ
ชุดพวกนี้เหรอ โป๊ขนาดนี้สวยขนาดนี้ ผมไม่อนุญาตให้คุณใส่ให้ใครดู
อืม
คุณจะไปเรียนนะคุณใส่เสื้อยืดกางเกงยีนก็พอแล้วนี่ทำไมต้องใส่กระโปรงด้วย
ซือเฉิน ฉันไปเรียนแลกเปลี่ยนความรู้นะเสื้อผ้าพวกนั้นน่ะฉันเป็นคนออกแบบเองฉันต้องพกผลงานของฉันไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนบ้างสิ
ก็จัดเองไปเลยสิครับ
ซือเฉิน เฮ้ยฉันว่าเสื้อยืดตัวนี้สวยมากเลย แต่ฉันใส่ตอนเปิดเรียนวันแรกไม่ได้ฉันรับปากว่าต่อไปจะใส่ให้คุณดูสักครั้งโอเคไหม เฮ้ย เห็นแก่ที่วันนี้คุณทำตัวดีช่วยฉันจัดกระเป๋า ฉันมีรางวัลให้คุณสักหน่อย
อืม ตื่นเช้าจัง
อินซือเฉินคุณรับปากฉันนะต้อง happy ทุกวัน ตั้งใจทำงาน ฉันเห็นคุณหลับสนิทก็เลยไม่ปลุกคุณดีกว่าอีก3 เดือนเจอกัน กู้ซีซี
แม่ส่งครับ
อ๋อประธานอิน
เห็นซีซีไหมครับ
คุณนายออกไปตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
เขาไม่ได้บอกหรอว่าไปไหน
ไม่ได้บอกค่ะแต่ว่าตอนที่เขาออกไปพกกระเป๋าเดินทางไปด้วย
กำลังต่อสายซีซี